สวัสดีครับพี่น้อง เปิดคลิปยามมื้อเช้าเด้อ มาเบิ่งงัวกำลังสิได้ลูก แม่นี่แหละครับ แม่นี่แหละ มื้อเช้านี่ บางหนึ่งหั่นล่ะครับ ปูลูออกอยู่ ปูลูเข้าปูลูออกอยู่ ขาเพิ่นออกมาได้เป็น 10 เซนแล้วล่ะ แล้วก็เข้าไปอีก ก็ถือโอกาสเปิดคลิปนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเมิดทุกผู้ทุกคนเด้อ พบพ้อกันมื้อนี้ก็เปิดคลิปอยู่คอกงัวนะครับ เก็บขี้ยางไปขาย เก็บขี้ยางไปขายแล้วก็แล้ว แล้วก็เอาเฟืองมาให้เพิ่นกินซะก่อน เพิ่นกำลังฮนครับพี่น้อง เงื้องหางแล้วนะ กำลังฮน แต่ว่ามันออกมาโดนเติบเลยเด้ มันปลิวเข้าไปใหม่ ตอนเช้าเด้อครับ ตอนนี้ตอนเช้า ช่วงเช้า ก็พอดีเก็บยางเก็บหยังแล้ว <coughs> มาเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวสุดท้ายของปี 66 นะครับ ตัวสุดท้าย แต่ว่ามันมาออกปี 67 ตัวสุดท้าย ถ้าได้แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ 6 นะครับ แล้วก็พุ้นละปลายปี 67 พุ้นละตั้งต้นใหม่ บ่ปลายปีก็ช่วงนี้ละ ช่วงเดือน 8 เดือน 9 นี่ละครับ จะเริ่มออกลูกอีก เพราะว่าซุมได้ก่อนก็มี ซุมได้ก่อนหมู่นั่นก็สองตัว กับซุมน้อยอีกห้าตัว เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด กับตัวนี้แหละครับนี่ ให้มันออกมานี่ มันเอาตีนออกมาแล้วว่าหั่น ตีนคู่หน้าออกมาแล้ว มันก็เบ่งว่ามันสิขี้ สังเกตเบิ่งก็ได้ว่ามันปวดขี้บ่วะ ขี้รถ ปลูออกมาเป็นตีนงัว มันสิเอาคู่ขาหน้าออกมาก่อนนะครับ พับใส่กับหัว กับหน้ามันออกมา นะครับ ติดตามเบิ่งนำกันเด้อ กำลังออกมาครับ กำลังออกมา เห็นบ่ครับ ขามันหางปกอยู่ กำลังออกมา เห็นขากำลังออกมานะครับ จักหน่อยก็สิได้ปิดกล้องเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิได้ดึงซอยเพิ่น เพิ่นกำลังฮน เพิ่นกำลังเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้ อันถ้าผู้ซอยออกมาก็จักเฮ็ดหยังอยู่ โทรไปก็บ่ติด <coughs> นะ ลุบเข้าไปอีกแล้วน้อยหนึ่งแล้วพี่น้อง กำลังสิออกเด้อนี่ขั้นตอนงัวสิคลอด เพิ่นเจ็บแฮงเพิ่นก็ฮนนะครับ กินเฟืองบ่ได้ บางตัวก็สินอนเบ่งนะครับ บางตัวก็สินอนเบ่ง มันออกจักหน่อยก่อนจั่งสิจับซอยเพิ่น เพิ่นยังฮนอยู่เดี๋ยวนี้ <coughs> คันเพิ่นเซาเจ็บ เพิ่นก็ไปกินเฟือง คันเพิ่นเซาเจ็บ คันหุ้มมาจักหน่อยเพิ่นก็สิเซากินเฟือง ฮนนะ หาตำหมู่แล้ว ซนหมู่แล้ว ถ้าเฮาพ้อแบบนี้มันดีครับ เฮาสิได้ซอยเพิ่น ซอยดึง ซอยหยัง เพิ่นสิบ่เมื่อย เพิ่นก็สิบ่เมื่อย ถ้าเฮาบ่พ้อนี่ โอ้ ลางโตนี่ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง นอนเบ่งอยู่หั่น เมื่อยเซางาบๆ พุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ถ้าเพิ่นออกมาได้จักเคิ่งศพ เคิ่งหัวมันน่ะนะ เฮาก็สามารถดึงซอยได้ เจ็บออกมาอีกแล้วครับ ย่างฮนแล้ว ย่างฮนแล้วครับ เอา พบพ้อกันเด้อครับเด้อ จักหน่อยก่อนเด้อ เจ็บท้องแฮงแล้วพี่น้อง กำลังฮนแล้วเดี๋ยวนี้ ใจบ่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าจับซอยเพิ่นบ่ทันได้ เพิ่นบ่ทันออกหลาย มีแต่อยากซนอย่างเดียวเด้อนั่น มีแต่อยากซน ฮนแล้ว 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 ไป อย่ามานี่ นอนลง นอนลง สิดึงซอยนี่ ทันได้เจ็บแฮงบ่ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ นั่น ลิบเข้าไปใหม่แล้ว เอาจั่งเบิ่ง ปิดคลิปไปก่อนเด้อ มันต่อดอก ได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว เป็นตัวแม่ขาบักยาวเลย
สีงาม
มันบ่มีผู้จับกล้องให้เลย บ่ได้ถ่ายตอนมันสิออก เพิ่นก็สินอนลงตั๊ว คือบ่ผ่ามาให้มันเลี้ยวบ่
ให้มันเลี้ยว ให้มันกระตุ้น
<coughs> โอ้ย สีแดงคือพ่อเด้อ บามันแดงเด้อพ่อน่ะ เอาปูในแทนไปใส่หมดน่ะ เอามาพื้นเดียวบ่ ปูโลดจั่งซักเอา
สิเสียบโต๊ะมันแห้ง
คือกันหมด ออกมาสุดนี่พ่อเดียวกัน ได้พ่อหมดเลย ตัวแม่บ่ โอ้ ตัวแม่
ได้ตัวแม่แล้ว
โอ้ ได้ตัวเมีย เออเป็น4แม่ละปีนี้
สี่แม่สี่ผู้
4แม่4ผู้รวมแล้ว
ผู้สี่แม่สี่
คันบ่ขายแม่หนึ่งก็ได้เป็น9ตัวพอดีมันมี9แม่มี10แม่ แม่ที่10ก็ฮอกก็ผสมบาง เดือนก่อนนี่ นับไปอีก8เดือน ก็สิคลอด8เดือนคือคนเด้เนาะ
เก้า
โอ้9เดือน9เดือนคือคนนี่ อันนี้ขวบเพิ่นผสมนั่น วันที่27มกรากายมาเด้พี่น้องกายมาตั้ง5-6มื้อกายมาเกือบอาทิตย์นึง แม่นี่นะ
ไปอยู่บ่ได้เงินเนาะ
แต่ว่าเฮาเห็นมันผสมเฮาสิจดไว้เลยมันบ่แม่นผสมเทียมนะพี่น้อง เช็ดให้แห้งแล้วก็จะแข็งแรงเร็วเช็ดให้แห้งแล้วก็ประคองกินนมดูดนมซะก่อน
น้ำนมน้ำยางเหลืองย่อยสดๆ
เออมันนมแห้งแล้วแกนโคโลอยู่ เลียพร้อมเช็ดซอยพร้อม <coughs> โอ้ยเบิ่งดมน้องล่ะดอกแก้วนั่น ดอกแก้วน่ะดมมาน้องแล้วเลียน้องดู
ได้หมูเล่นอีกแล้ว เด็กได้หมูแล้ว
เอาปูทั้งหลังมันน่ะไปเอาตัวไม้มาเช็ด บ่อันผ้านะ โอ้ยตัวพื้นใหญ่ๆนี่ข้อยเอาออกไปเตรียมไว้นั่นกันขามันจับออกดีก็นะ ขาหน้าขาหน้าเออ เอาตัวไม้มาเช็ด <coughs> เนี่ยไปจักหน่อยก็แข็งแรงดอก โอ้ของมัน หาหุ่มมาเลียซอยกันแล้วบาดนี้
ต้อนรับสมาชิกใหม่
เลียน้ำเมือกเด้อพี่น้องที่เลียน่ะ เลียน้ำเมือกออก
ต้อนรับสมาชิกใหม่ได้ตัวเมีย
ถ้ามันแห้งแล้วมันจะแข็งแรงเร็วลุกขึ้นประมาณ1 ชั่วโมงก็ยืนได้แล้ว
อ้าวหมด ตั้งชื่ออะไรดีเนาะ
กินนมได้แต่ว่าเราต้องให้กินนม กินน้ำยางเหลืองของแม่มันนั่นภายใน2ชั่วโมง กินอิ่มๆแล้วก็ มันก็สิดูดเป็นหัดดูดไปพร้อม
ตอนได้กินนมแล้วก็แข็งแรงไว้
กินนมแล้วก็แข็งแรงไว้กับเฮาก็ไปทำมาหากินได้บาดนี้ปล่อยให้เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่น
ภายใน2 ชั่วโมงต้องให้ได้กินนมเหลือง
นี่คุณพ่อนั่น นี่คุณพ่อเพิ่นนั่น ถังเงินนี่
น้องเซ็ตซอยนะ
ถังเงินนี่พ่อประจำคอกหัวหน้าฝูงเด้อพี่น้องนั่นประมาณคุกกี้น้ำเฮาได้บัดอยากมาเข้ากล้อง อยากมาเข้ากล้องย่างมาดะมาชนเฮาเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกผู้ชายลูกสาว ลูกสาวเกิดมาแล้วเออปูไว้
แม่มันเลีย แม่อะไร
5ชั่วโมงประมาณ5ชั่วโมงเด้อพี่น้อง ลุกขึ้นกินนมกินหยังได้สบาย ตอนคลอดนั่นประมาณ8 โมงกว่า ตอนคลอด เดี๋ยวนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆก็ประมาณ5 ชั่วโมง 9 10 4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงกินนมนะครับพี่น้อง นมหลาย กินจั่งใดก็บ่หมด กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด แข็งแรงดี 5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงกว่า แข็งแรงดีครับ แข็งแรงดี มื้ออื่นเอาไว้ มื้ออื่นก็ไว้คอก มื้อที่สามก็ปล่อยลงท่งเลย มื้อที่สาม <coughs> ปล่อยลงท่งกับหมู่ 3-4 มื้อแรกเพิ่นก็มีแต่สินอนน่ะ นอนตากแดด กลางท่งพู้นล่ะ ผลิตน้ำนมเก่ง น้ำนมเต็มท้องเลย เต้านมเบ่งจุลือจนแดง <coughs> เลียจ้ะลูก เลียก้น เลียดาก เลียสะบือ โอ้ แพงหลาย แพงหลาย สัตว์สาวาสิ่งนี่ก็บ่แปลกเด้ครับ คือกันกับคนเฮานี่ล่ะ แต่ว่าสัตว์นี่ การแสดงออกนี่ แพงหลายกว่าคนเด้ เลียดาก เลียก้น เลียไปทั่วทีป เลียจนแดงมันหุ้นพู้นล่ะ เจ็บมันเจ็บเด้ เลียมันลิ้นมันหยาปานกระดาษทราย ผู้ใดไปใกล้ก็บ่ได้ อันโตที่มันแคะๆ น่ะมันอยากซนพู้นเด้อ ขนาดเจ้าของยังอยากซน แต่ว่าเฮาก็เข้าไปได้คือเก่า เพราะว่ามันย้าน มันย้านเจ้าของ ทำท่าสิตีจั่งซี้มันก็ย้าน <coughs> แต่ว่ากินนมมันให้กินเป็นเวลาเด้อพี่น้อง ยามนมมันเบ่งมันคัด มันสิเจ็บนม มันสิฮ้องลูกมากิน กินหมดแล้ว มันก็บ่ให้กินอีก บัดนี้มันก็สิปล่อยให้นม น้ำนมมาใหม่ <coughs> มันลูกสิกินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ มันบ่ให้กิน ถีบพร้อมลางเทื่อ <coughs> หาซ่อนกินนมอยู่หั่น จักหน่อยก็นอน นอนตื่นขึ้นก็กิน หลายหลายก็ลำบากเด้อพี่น้องเอ้ย ยามบ่มีหญ้าบ่มีหยังให้มันกิน เมื่อย เมื่อยก็อดทน ก็มีความสุขไปแบบหนึ่ง มื้อใดเมื่อย มื้อใดท้อก็เข้ามาเล่นนำงัวน้อย ก็พออยู่ เฮาอย่าไปคิดหลายเรื่องเงินเรื่องทอง มีหยังก็กินไป มีข้าวในเล้า มีข้าวในติ๊บก็ กับข้าวหากินเอง บ่ได้ยาก หน่อไม้หน่อแมง ปูปลานาเหนียวก็มี บ่อึดบ่อยาก มีสระมีหยัง ปลาหลายแท้อยู่สระนี่ มีปัญญากินบ่ สระสองหน่วยพุ้น
ได้แม่มันซุ่ม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ